สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์ฝนภาคอีสานช่วงบ่ายเนาะ 26 กรกฎาคม 68 เรดาร์ฝนหลายแฮงพี่น้อง เฮาไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นในส่วนของจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหารจ้า ให้ระวังเป็นพิเศษ ขอให้พี่ๆ น้องๆ บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสม ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ รวมทั้งน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแฮง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนหลายฝนแฮงจ้า เฮามาอัปเดตเรดาร์ล่าสุดกันเลย ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ความแฮงเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาด เมืองโซ่พิสัย พรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ สุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู สังคม โพธิ์ตาก ท่าบ่อ เมืองโพนพิสัย เฝ้าไร่ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย นายูง น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ เพ็ญ เมืองสร้างคอม พิบูลรักษ์ หนองหาน บ้านดุง วังสามหมอ ทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี วังสะพุง ภูหลวง หนองหิน ปากชม นาด้วง เอราวัณ ผาขาว ภูกระดึง จังหวัดเลย น้ำพอง กระนวน จังหวัดขอนแก่น บ้านม่วง คำตากล้า เจริญศิลป์ วานรนิวาส อากาศอำนวย สว่างแดนดิน วาริชภูมิ กุดบาก ภูพาน เต่างอย จังหวัดสกลนคร ชื่นชม เชียงยืน โกสุมพิสัย กันทรวิชัย บรบือ เมืองวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ท่าคันโท หนองกุงศรี ช่องห้วยเม็ก เมืองยางตลาด ฆ้องชัย สามชัย กมลาไสย ร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ นาทม ท่าอุเทน โพนสวรรค์ เมืองนาแก เรณูนคร ธาตุพนม จังหวัดนครพนม โพธิ์ไชย โพนทอง จังหาร เสลภูมิ จตุรพักตรพิมาน สุวรรณภูมิ พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด หล่มเก่า หล่มสัก เขาค้อ น้ำหนาว วิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ อุทุมพรพิสัย เมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สังขะ จังหวัดสุรินทร์ เมืองกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เกือบทั้งจังหวัดของยโสธร อำนาจเจริญ และก็มุกดาหารค่ะ อัปเดตให้อีกหนึ่งเรดาร์ สำหรับเรดาร์ที่สอง ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อน อยู่ที่อำเภอเขมราฐ นาตาล เขื่องใน กุดข้าวปุ้น โพธิ์ไชย ตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ ม่วง 30 เมืองอุบลราชธานี วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี อุทุมพรพิสัย เมืองศรีสะเกษ กันทรารมย์ ยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่ สปป.ลาวจ้า คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ